รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับเขาเคยแสวงหาความร่ำรวยและความสุขด้วยการจากบ้านไปทำธุรกิจในเมืองหลวงจนเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่เมื่อพบกับวิกฤตน้ำท่วมปี 54 ทำให้ธุรกิจต้องสะดุดเขาเลยค้นพบสัจธรรมที่ว่าเงินทองคือมายาข้าวปลาซิของจริงเขาเลยหันกลับคืนสู่บ้านเกิดและทำเศรษฐกิจพอเพียงทำสวนผสมผสานด้วยการเริ่มต้นจากการบริหารจัดการน้ำที่ดีจนทุกวันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเงินทองคือมายาข้าวปลาสิของจริง Yes!
ก็คือขุดคลองแล้วก็เอาดินขึ้นมาปั้นหนึ่งถ้าเรามีองค์ความรู้ที่มันเชี่ยวชาญแล้วค่อยทำมันจะสำเร็จสองต้องมีเวลาใส่ใจในสิ่งที่เราทำทุนที่3เนี่ยคือทุนเครือข่ายหรือทุนเรื่องสังคมถ้าเรารวมกลุ่มได้มันจะยิ่งเข้มแข็ง
บนที่ดิน 8 ไร่ในอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ของพี่กฤษธนกฤษพงษ์เกษมชูวงศ์เกษตรไทยไอดอลของเราแปลงที่นาเดิมมาเป็นสวนผสมผสานทำมาไม่นานแต่ชีวิตอยู่ได้สบายสบายแต่บอกเลยนะครับว่าพี่เขาอะผ่านอะไรมาเยอะ
พี่อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้ว
เข้าปีที่3ปีนี้
จบอะไรฮะโทษที
รัฐศาสตร์ครับ
จบรัฐศาสตร์
ครับ
จบการปกครอง
ครับ
แล้วยังไงฮะ
มันไม่ตอบโจทย์ครับ <laughs> ก่อนหน้านั้นก็คือไปแสวงหาเป็นลูกน้องเขาก่อนไปเป็น PC ขายสินค้าคือมือถือตอนอายุ24ผมโชคดีช่วงนั้นผมก็มีเงินเป็นล้านเลย
เฮ้ย
จากการค้าขาย เราถูกคนเขาดูถูกมากเพราะว่าตอนสมัยรุ่นเราเป็นคนเกเรเขาบอกว่ามันเอาดีไม่ได้หรอก
โดนหยามมา
มันโดนยาม ไอ้ก็ต้องเอาชนะครับ
มันโดนหยามมาให้ได้
มันต้องให้ชนะให้ได้
ครับ
ก็เปิดบริษัทขายมือถือเองแล้วก็
เปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
ใช่
ที่
ซอยทองหล่อ
ทองหล่อเลยเหรอ
ครับผมก็ช่วงแรกๆก็บูมมากเลยน้ำมาตอนปี54
แล้ว
มันก็ไปกับน้ำหมดเลยครับนี่ติดตัวมา1.2 ล้าน คือถ้ามีอะไรขายมันขายได้หมดเลยช่วงนั้นแต่เซเว่นโลตัสแมคโครนี่แค่น้ำดื่มเป็นขวดเนี่ยยังไม่มีขายเลย
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ก็คิดในใจว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อะที่เราแสวงหามันทั้งหมดมันไม่ใช่เลยพอดีเสิร์ชเห็นมีศูนย์เปิดศูนย์พักพิงอยู่ที่มาบเอื้องชลบุรีของอาจารย์ยักษ์ท่านก็เลยเปิดอบรมให้ครับเปิดอบรมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้ท่านบอกว่าเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิของจริงเอ้ยมันโดนใจอ่ะ
โอ้โห
ทั้งที่เราเป็นเจ้าของร้านแต่เราซื้ออะไรกินไม่ได้
ถึงเวลากลับบ้านพกความรู้มาพลิกผืนดินแต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด
และที่นี่มันเป็นดินทรายแล้วก็เป็นที่ลาดเอียงเมื่อก่อนหน้านี้จะทำนาแล้วไม่ได้ผลผลิตเลยสองก็คือฝนตกมาปุ๊บเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะพัดเอาหน้าดินลงไปข้างล่างหมดเลยทำให้ไม่ได้ผลผลิต
ครับ
พี่กฤษเลยต้องปฏิวัติจัดการระบบน้ำใหม่ทั้งหมดซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ที่ตรงไหนที่มันสูงที่สุดของพื้นที่ผมก็ให้เขาขุดสระเลยแม้แต่พี่น้องหรือว่าคนรอบข้างมันบอกมันบ้าไปแล้วไปขุดอะไรอยู่บนที่สูงที่โคกผมคิดแหวกแนวว่ามันต้องอยู่ที่สูงและปล่อยลงที่ต่ำโดยใช้แรงโน้มถ่วงของโลกใช่
ตึ๊ดไหลลงมา
ผมก็เลยให้เขาลอกเอานาเนี่ยทำให้มันเป็นขั้นบันไดปล่อยลงข้างล่างที่นา
ฮะ
แล้วก็ขังน้ำไว้แล้วก็ทำเป็นระบบน้ำล้นครับก็คือทำการลักน้ำให้น้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำโดยผ่านระบบน้ำล้นลงไปข้างล่างแล้วผมเอาโซลาร์เซลล์ดึงน้ำจากข้างล่างขึ้นมาใส่ข้างบนคืนหมุนอย่างนี้ครับ
ให้มันเวียน
365 วัน
ไม่ต้องเสียค่าไฟ
ถูกไม่ต้องเสียค่าไฟ
ใช้พระอาทิตย์
ใช่ครับก็เทวดาก็ไม่เห็นมาเก็บค่าไฟสักที
โอ้ยถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆได้น้ำหมุนเวียนทั้งปีค่าไฟปั๊มน้ำก็ฟรีบ่อปลาที่นี่เขาก็ไม่ใช่แค่บ่อปลานะ
พี่กิตครับ
ครับ
บริเวณนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะ
ครับ
เป็นเหมือนกับเป็นเนินคันนา
ครับ
ที่ใหญ่มากแล้วจะบอกว่าซ้ายขวานี่นะฮะเขาก็จะมีเหมือนอันนี้ก็บ่อปลาเหมือนกันไหม
ครับ อ๋อหน้านี้คือบ่อปลา
อันนี้ไม่ใช่บ่อ
ครับไม่ใช่บ่อครับเป็นพื้นนา
ใช่สังเกตดีๆจะมีเหมือนต้นเนี่ยนี่ต้นข้าวอยู่เหรอ
ครับ ต้นข้าวขึ้น ใช่ครับ
คือปกติคือพอเราเก็บเกี่ยวเสร็จปั๊บ
ก็เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเลยตัดเอาตอซังข้าวออก
ครับ
แล้วก็เอาน้ำใส่
ฮะ
แล้วก็เอาปลาลงเลี้ยงครับเพื่อให้เขากินตอซังข้าวย่อยสลายตอซังข้าวให้มันเป็นปุ๋ยให้ลงที่นา
แล้วปลาเขาก็จะถ่ายออกมา
ใช่ถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยคือปุ๋ยชั้นยอด
เป็นปุ๋ย
คันดินระหว่างบ่อก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งเปล่าๆนะจ๊ะความรู้รอบบ่อมีเพียบไปดูกันเลย
ผมเดินมานะ
ครับ
ต้นกล้วยก็มีฝรั่งก็มีแต่มะละกอต้นนี้เล็กๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันมีลูกแล้ว
อ๋อครับ
สังเกตที่โคนนิดนึงฮะนี่มันอะไร
อันนี้คือไม้ไผ่ครับเราเหลาให้แหลมเลยตอกให้ทะลุโดยธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยเขากลัวตัวตายเนี่ยเขาจะรีบออกลูกเพื่อจะขยายเผ่าพันธุ์ฉะนั้นนี่คือการแกล้งต้นไม้ให้ออกลูกเร็ว
ฮะ ต้นไม้ต้นไหนปลูกได้ปลูกไปฮะแต่ส่วนนี้เขาเน้นที่กล้วยเยอะจริงๆ
ครับ
สังเกตดูกล้วยนี่นะครับแทงออกมาเวลาเขาออกเครือเนี่ยทำไมมันไปทิศทางเดียวกันที่นี่
ครับ อ๋อ ครับอยู่ที่เราจะปลูกให้มันบังคับให้มันออกไปทางทิศไหนก็ได้
อ๋อคือเริ่มตั้งแต่ตอนปลูก
มันเริ่มตั้งแต่เริ่มปลูกเลยวิธีการนะครับ
ฮะ
มันจะออกฝั่งตรงข้ามต้นแม่มันเสมอ
อืม
ฉะนั้นเวลาเราขุดหน่อ
ฮะ
มันจะมีแผลอยู่
อ่า
แผลหันไปทิศตะวันออกลูกจะออกไปทิศตะวันตกถ้าเอาแผลทิศใต้ลูกจะออกไปทิศเหนือหันไปทางทิศไหนมันจะออกลูกฝั่งตรงข้าม ทุกครั้งที่ผมตัดเครือออก
ฮะ
ผมจะยกกอเลยปลูกใหม่หนึ่งต้นเพื่อที่ไม่ให้มันเป็นพลายตาย
พลายตายคือ
ก็คือเป็นโรคชนิดหนึ่งของกล้วยน้ำว้าทำให้มันตายต้นมันตาย
และไอ้ต้นเล็กต้นน้อยอย่างเงี้ย
พวกนี้เราเอาไปปลูกที่อื่นครับ
อ๋อ
แล้วก็เก็บไว้ปลูกแค่หนึ่งต้น
งั้นหมายความว่าอย่างวันนี้ที่มาเนี่ยเราจะมาทำอาหารไก่
ครับ
เราก็มาเลือกต้นกล้วยที่เขาพร้อมที่จะกินลูกไป
ครับ
เอาต้นไป
ใช่
ก็เคลียร์หมดเลย
ใช่
โซโล่กันเลยไหม
ได้
มาพี่กิต
ครับผม
ตรงไหนพี่
เอาเลยตามสะดวกเลยครับ
พี่มั่นใจ
มั่นใจไม่เป็นไร
พี่นับ
1 2 3เอาอีกครับเอาให้มันแข็งแรง ตัดเลยครับผมไม่ต้องตัดมือผมนะครับ
ผมว่าเสียวจริงๆมือพี่อยู่ไหน
เอาเลยครับ อ๋ออยู่นี่ครับ1 2 3ปึ๊ดเอาอีกรอบนึงครับโอ้ยอดเยี่ยม
ย่า
เอาไปทำกินที่นู่น
แต่งานยังไม่หมด
ยังครับต้องมาตัดต้นกล้วย
ต้องเคลียร์ทั้งหมดเลย
ใช่
ไหว้ครูกันก่อนนะ อุ้ยพี่น้ำมันเยอะมาก
นี่แหละครับ
น้ำมันเยอะมากน้ำมันฉ่ำจริงๆไม่ได้ตรงรอยเดิมเลย
นั่นแหละครับผม ที่เราก็จะตัดเอาไปครึ่งเดียวก่อน
อ๋อต้องขุดแล้วก็ไปปลูก
ใช่ขุดทั้งหมดเลยเพื่อที่จะปลูกใหม่หนึ่งต้นครับตัดครึ่งหนึ่งเลยครับ นั่นแหละครับผม
เฮ้ย พี่ผมมีงานให้พี่เลือก
ครับ
ระหว่างไอ้นี่กับไอ้นี่พี่เอาอันไหน
ผมถือมีดครับ
ฮะ
ถือมีดครับผม
เลือกได้ดี
<laughs>
เชิญฮะทางอยู่ทางนู้นฮะพี่ไปอย่าอยู่ให้ผมปวดใจฮะนำไปเลยฮะ
ครับผม เชิญเลยครับ ไป
ไปดิครับรออะไรพี่เกด ไปยาวเลยนะ โอ้ย พี่กิตครับ
ครับผม
อยู่ตรงนี้แล้วฮะ
ครับ
อาหารไก่
เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับสับไปเยอะเลยนะครับ มันก็จะได้เป็นชิ้นเล็กๆเลย
อ๋อมันก็จะฝอยๆอารมณ์เหมือนกับทำส้มตำ
ใช่ครับ
นะเหมือนมะละกออ่ะ
ใช่ใช่ใช่จะลองทำไหมครับ
โอ้ก็ต้องลองแล้วครับถือมีดมาสักขนาดนี้
เชิญครับผม อย่าเอามีดหนักเลยครับมันจะปวดข้อมือครับเอามีดเล็กหรือมีดเล็กนั่นก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับ ดีครับจานดีครับจาน ต้องซอยถี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่มันจะได้ยิ่งเป็นชิ้นเล็กๆครับไก่สามารถจิกกินได้เลย
วันไหนแบบคุยกับพี่บัวแล้วแบบมีปัญหากันนี่ลงสับอย่างนี้เลยฮะ
ครับนี่แหละ
ช่วยได้
ช่วยได้เยอะ
เอาอารมณ์มาลงตรงนี้ดีกว่า
ใช่เลยครับ
เป็ดไก่ได้อิ่มนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมพี่บัวอยู่ไหนวะอ๋อโอเคโอเคนะพี่ตามนั้นนะฮะ
ครับ
พี่รู้ไว้นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคฮะผมเตือนไว้ก่อนเฉยๆ นี่ต้องทำทุกวันไหมฮะหรือว่าอาทิตย์หนึ่งทำครั้ง
ไม่ทำทุกวันครับ เขากินทุกวัน
นี่ทำสดให้กินเลยเหรอ
ใช่ครับไม่ต้องหมักครับ เยี่ยมเลย
อาจารย์เรียบร้อยแล้วฮะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
อะไรฮะ
วัตถุดิบต่อไปคือรำ
ที่นี่เขางานมือฮะ
ครับโอ้โหนี่พอดีเลย นัวแล้วครับ
จบเลย
มันได้แบบแห้งแล้วเนาะ
ฮะ
ทีนี้มันต้องทำให้มันคลุกคลิก
<laughs> ทำยังกับก๋วยเตี๋ยว
ใช่นี่เลย
คลุกคลิกด้วยกัน
<laughs> เข้าใจยังครับคือน้ำอะไร
โอ้โห
ใส่ไปเลย อันนี้คือน้ำอะไรครับ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าครับเราก็เอากากน้ำตาลนะครับใส่ผสมไปนิดนึง
ครับผม ครับผม
นะครับ พอครับคลุกให้เข้ากันเลย เริ่มนัวแล้วครับเริ่มนัวแล้ว
เข็มขึ้นคอเลยครับผม
<laughs> ต่อไปเราก็จะเอาไปให้เขากิน
แค่เนี้ย
แค่นี้ครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่
จบเลย
จบเลยครับ
พอเปิดปุ๊บได้กลิ่นปุ๊บมารวมตัวกันเลยทีเดียว กินกินที่ตัวเองกินมันต้องกินนิ้วเก็บไว้ยังนิ้วเก็บไว้ตัวเอง
วันนี้เลิกดีมีสูบสระจับปลาไม่ช่วยได้ยังไง
โอ้ยตายแล้ว
ถูกต้องครับ
นี่ฮะ
ครับ
<laughs> ทักษะมักจะเกิดจากการฝึกฝนนะครับ
อันนี้มันพูดอะไรกับผมฮะ
มันเรียกพ่อพ่อพ่อครับ
พ่อ อ๋อเป็นละเริ่มเป็นละ
แม่ปลาแถวนี้เขาสดดีจริงๆ
ไอปัญหาคือผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย พี่พยุงผมโอเคขอบคุณครับ
ปลาใหญ่ก็จับไว้ขายมีลูกค้ามาหาถึงที่ส่วนปลาตัวเล็กก็
รีบไปปล่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาแบบจะตายซะก่อนนะเดี๋ยวจะไม่รอด ได้น้ำใหม่สดชื่นครับนี่ แข็งแรง
ปล่อยเลี้ยงต่อพอโตก็ได้จับขายกันละครับ
ไปเองให้เขาไปเอง
ก็เป้าหมายก็วางไว้ในอนาคตก็จะขายให้ได้ปีละ 50,000 ตัวต่อปี
แล้วตอนนี้ล่ะ
ก็ตอนนี้ปีละประมาณ 30,000 ตัวตัวละ20 บาทครับ
ไม่ขายเป็นกิโลด้วยขายเป็นตัว่
ไม ถ้ากิโลละ60มันได้3ตัว
ฮะ
แต่ถ้าเราไปขายตัวละ20เอ้ยมันถูก เอามาเลย100
อ๋อ
เอามาเลย 200 จากที่เราจะได้แค่60มันขึ้นเป็น100เลยไปปลดหนี้ไอ้1.2
อ๋อ
ล้าน
ภายในเวลา
ก็เป้าหมายไว้5ปีตอนนี้มันเหลือหนี้อยู่500,000ครับจาก1.2 ล้าน
เพิ่งทำมา3 ปีเนี่ยนะ
ครับก็สมมติว่าถ้าเราขายได้ปีละ 50,000 ตัวคูณ20 บาทเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
50,000 500,000ก็ล้านหนึ่งนี่ครับ
1 ล้านครับ แล้วทำไมเกษตรกรมันจะจนตรงไหนล่ะ
โอ้โหอย่าเพิ่งดิ้นตอนนี้นะเพื่อนเอ้ย
ตกกลางทางนี่ไม่รับประกันนะครับผม
ชุดนี้นี่มีเยอะฮะ ได้ที่ลงแล้วเพื่อน ลงตรงนี้แล้วครับผม ตรงนี้เป็นที่นา
ปลาขนาดกลางๆเหมาะแก่การลงที่นาล่ะครับเพราะเริ่มที่จะกินตอซังข้าวได้แล้วได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งผลผลิตข้าวที่ดีและก็ได้ขายปลาไปในตัว
ปลาที่กินพืชเนี่ยมันจะกินกาบใบที่มันแห้งมันจะดึงลอกออกลอกออกลอกออกทำให้ข้าวมันแตกกอได้เยอะผมทำนาปีนี้ถือว่าสำเร็จคือเรื่องการทำนาไม่ไถไม่ใส่ปุ๋ยเลย
เป็นธรรมดาที่พอเสร็จงานหนักเรามักจะต้องพักบ้าง มั่นหาความรู้จัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่าแบ่งปันความรู้สู่ชุมชนเป็นเส้นทางการเกษตรที่อยู่ได้มีความสุขอย่างแท้จริงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภูมิใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่กฤษธนกฤษพงษ์เกษมชูวงศ์คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับผม